เราก็ได้ยำไข่ต้มที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันนะคะทำง่ายๆนะคะ เรามาชิมยำไข่ต้มสิคะว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหน สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะวันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูยำไข่ต้มค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีไข่ไก่ค่ะ แล้วก็หมูสับพริก มะนาวมะเขือเทศ ต้นหอม ผักขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ เดี๋ยวเรามาต้มไข่กันนะคะ ใส่เกลือ1ช้อนค่ะ แล้วก็นำไข่ลงไปต้มนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่ะ ถ้าเราใช้ไฟแรงเวลาเราต้มไข่จะแตกค่ะ เมื่อไข่สุกเราจะตักไข่พักไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ พักไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลวกหมูกันนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือด้วยนะคะนิดนึงค่ะ แล้วก็นำหมูบดลงไปลวกค่ะ รวนหมูให้สุกเลยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพักใส่ชามไว้ก่อนค่ะ เรามาปอกไข่กันนะคะ ปอกกับเปลือกเขาออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาผ่าไข่กันนะคะ ผ่าแบบโบราณนะคะ ใช้ได้ค่ะ ดึงให้ตึงแล้วก็ผ่าตรงกลางไข่ค่ะ ก็จะได้ไข่แบบนี้ค่ะ เราก็ได้ไข่ที่เราผ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลา2ช้อนค่ะ แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ แม่เก๋ได้เชื่อมมาแล้วค่ะ2ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาว2ลูกค่ะ แล้วก็ใส่หมูบดนะคะ หอมใหญ่ค่ะ คลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะเลยนะคะพริก เขือเทศค่ะ ผักขึ้นฉ่ายค่ะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะที่เราปรุงไว้ได้รสหรือยัง รสชาติกำลังดีนะคะ เราก็ได้เครื่องยำที่หอมและน่าทานมากเลยค่ะ แล้วเราก็นำเครื่องยำที่เรายำนะคะมาราดบนไข่นะคะ เราก็ได้ยำไข่ต้มที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันนะคะ ทำง่ายๆนะคะ เราก็ได้ยำไข่ต้มรสจัดจ้านที่หอมและน่าทานมากๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันนะคะ ทำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ